วยไหม
ตรงนู้นแหละ
ไปไหนคะ ตรงนู้นเด็ก
ตรงนู้นแหละ
อ๋อ ทุ่งทานตะวันใช่ไหมคะ
เอาไปปลูกที่นาเราเลย
ทุ่งทานตะวันใช่ไหมคะ
เอาไปปลูกที่นาเราเลย
อ๋อเอาไปปลูกที่นาเราเลยเหรอคะ ไอพิวชอบไหมล่ะลูก
ตรงนี้มันมีหลุมด้วย
ชอบไหมคะ
เธอเล่นอยู่ตรงนี้ไง
โอ้โห ชอบใช่ไหมคะ ไปค่ะ ต่อไปค่ะ จะพาไปชมที่ไหนคะ
มาดูนี่เลย
ต่อไปจะพาไปรีวิวที่ไหนคะ
ไอพี่มาดูตรงนี้เร็ว มันมีบ่อน้ำด้วยนี่มาดูนี่
ตรงไหนคะ
อ่ะเร็ว จับมือพ่อด้วย
จะพาไปรีวิวตรงไหนคะ
มันจะตกบ่อน้ำจับมือพ่อด้วยเร็ว นี่ไง มีบ่อน้ำมาเขาไว้ รดน้ำ ดอกไม้ใช่ไหม ระวังมันจะตกลงไปนะ
ระวังนะคะระวังนะคะ
จะตกตุ่มนะ
มันจะตกหลุมลงไป
อ๋อ อันนี้